อยากเซ็ตผมให้อยู่เป๊ะทั้งวันแบบน้ำปิงลุคนี้
โจมี
เทคนิคมาบอกครับไปดูกันเลย
เริ่มต้นตอนผมหมาดให้แบ่งผมออกเป็นสี่ทิศทาง
ซ้ายขวาด้านหลัง
แล้วก็ด้านหน้าหวีลงมาแบบนี้ครับ
ต่อไปโจ้จะแบ่งผมตรงกลางติดกิ๊บเก็บไว้ก่อนใช้ไดร์เป่าเป็นซ้ายขวาหลังแล้วก็ด้านหน้าตามที่เราแบ่งไว้เลยครับพอแห้งแล้วเนี่ยเราก็มาทำผมตรงกลางกันต่อ
แล้วก็ ด้านหลัง ครับ
ผมด้านบนตรงเนี้ยโจ้จะใช้หวีกลมในการช่วยไดร์โคนตามแสกที่เราแบ่งไว้เลยครับตอนไดร์ผมเนี่ยให้เน้นตรงโคนไว้ประมาณ
เพื่อยก ตอน
ห้า วินาทีผมเราก็จะมี
ที
volume มากขึ้นไม่รีบแบนครับอ่าไดร์เสร็จแล้วโจ้จะใช้แว็กตัวเนี้ยถูที่ฝ่ามือก็ลงให้ทั่วเส้นผมแบบนี้เลยครับก็ใช้นิ้วมือหรือว่าหวีเนี่ยจัดแต่งทรงได้เลยนี้ของน้ำปิงเนี่ยเขาจะมีแสกหน้ามานิดนึงไม่กว้างมากก็ใช้กิ๊บติดไว้ก่อนนั้นเนี่ยโจ้จะใช้
ครับ ก่อน ครับ ลุก โจก็ หลังจาก
Got to be two in one Gel ตัวนี้เก็บลายผมด้านข้างด้านบนหน้ามาแล้วก็ปลายช่อผมเล็กๆแบบนี้ครับ
มาหวี ผม
ผมเราก็จะดูมี texture มากยิ่งขึ้น
พิเศษ
เลยมาสคาร่าตัวเนี้ยใช้หวีปัดคิ้วได้ด้วยนะทุกคนทั้งผมและคิ้วกันไปเลยตอนสุดท้ายล็อกทรงผมให้เป๊ะทั้งวัน Got to be Glue Spray ตัวนี้ครับให้ทั่วเส้นผมแบบนี้เลย
คือเป๊ะ ขั้น ด้วย ฉีด
คือถึงจะเจอลมเนี่ยผมก็ยังอยู่ทรง
นี่
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนสองตัวเนี้ยช่างทำผมชอบใช้กันเยอะมากอยากผมเป๊ะทั้งวันเนี่ยเข้าไปช็อปกันได้เลย
คือ ใคร